ก็ถือว่าปีนี้ชิ้นงานหรือว่าผลงานของเป็นที่น่ายินดีนะครับ สำหรับปีนี้ได้รับ3ก็ปวส2ที่จะสำเร็จการศึกษาครับ
อาจารย์ศรีจันทร์ว่าควรนะครับเมื่อคืนนี้อาจารย์ม่วนตีนะ
ในวันนี้ท่านผ่านสำแดงครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่าง Kalasin ครับ คนฝังตัวนะครับมี1ชนิดนะครับประเภทที่7นะฮะสิ่งประดิษฐ์ด้านการแพทย์ด้านการป้องกันที่9สิ่งประดิษฐ์ประเภทกำหนดโจทย์นะครับก็มีอยู่1ชนิดร่วมท่านผู้บริหารครับ
งานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับสถานศึกษา ปีคนนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านอย่างแพร่หลายสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ระดับสถานศึกษา งานวิจัย 13 ในวันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 ในครั้งนี้มีการประกวดทั้ง 9 ประเภทรวมพัฒนาผลงานนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ทุกท่าน
ท่านรองผู้อำนวยการ คณะ 2563 ในวันนี้ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ก็ทำให้ทราบที่ได้ประดิษฐ์คิดค้น เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ทิศทางการพัฒนาของประเทศไทย ก็จะเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ จัดกิจกรรมในวันนี้ ก็ขออำนวยพรให้การสมควรแล้ว กับผมขอเปิดโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ระดับสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีครับ ท่าน ผู้ชายนะถ้าบิดปุ๊บแล้วก็พุกกระดาษแตกเนี่ยแสดงว่าท่านมีกำลังนะครับ <laughs> เอาโอเคนะครับเราจะมานับ10ถอยหลังพร้อมกันนะครับ โอเคครับ จะเริ่มนับถอยหลังจาก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆครับผมนี่เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ว่าการสุดยอดนะครับท่านรองบุญชนะต้องไปออกกำลังกายด่วนนะครับ ระวังมันลั่นใส่กันนะครับ อ้าว มาแล้วครับท่านรองมานพเหลือใครครับ อ๋อท่านอาจารย์อธิเจตครับเหลือ อ๋อพอ โอเคครับเหลืออาจารย์วรกมลครับโอ้โห ให้ผอ.เหมาเลย โอ้โหสุดยอดครับขอเสียงสวดๆหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรียนเชิญ
ไปได้
ครับขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์ครับพลังอาชีวะของเรานะครับ นะครับ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประเภทที่2นะครับสิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพประเภทที่3ประเภทที่8นะครับสิ่งประดิษฐ์ด้านเทคโนโลยีชีวภาพและ เสาไฟฟ้าเคลื่อนที่นะครับ จากแผนกวิชาไฟฟ้ากำลังครับ
ปิดไฟบ้านแล้วก็โรงเรียนหรือโรงเห็ดได้ครับ
เครื่องดักยุงครับ ไฟฟ้ากำลังครับ
พัดลมได้ไหม
นี่นะอีกไฟนี่ไฟโรงเรียนบ่ พัดลม พัดลม
วัชพืชเนี่ย ธรรมชาตินะครับ ถึงจะแห้ง ครับ แผนกวิชานะครับเราร่วมกันเดี๋ยวถังตัวนี้นะครับจะมา วางไว้บน ใช้เท้าเหยียบนะฮะก็ดูตามที่ครูอาจารย์ได้ช่วยกันทำนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะอยู่ที่โรงอาหารนะครับกินข้าวเสร็จแล้วมือนะฮะทำความสะอาดบ่อยๆนะครับเชื้อโควิดก็จะ นั้นจะต้องพบเจอนะครับท่านอาจารย์มนูนะครับ
ไป หมอมัน ก็ต้องคน
เดี๋ยวผมกันคนเสียอยู่
อยู่ได้บอกว่าหน้าจอนี้เป็นหน้าจอของหน้าจอโทรศัพท์
เขาเป็นแนนนี่ เว้ยโทรถามมึงอยู่เมื่อคืนนี่กับบ่แก่เนาะ ไอ้ แนนนี่ไอ้
นี้เป็นที่สับเครือกล้วยครับ แล้วก็มีใบ มีดไว้ตัดเลื่อย ครับเลื่อยเครือกล้วยแล้วก็ เลื่อนครับเลื่อนได้
ถึงตัวนี้นี่ประมาณ 30 เซนนะลองดูซินี่30 เซนไหมตัวนี้ กดดูซิเท่าไหร่29 28
55
ฮะ
กล้าขายไหม กี่บาท
ราคาต้นทุนอยู่ที่800ครับ
ขยะนะ
มันจะนี้ครับ แล้ว เราก็สามารถเปิด ท่อขยะออกมาได้ครับ
ให้ไปดูวันที่7ได้ให้ไปดู
เป็นปั๊มแบบ ว่าขณะที่เราเดินทาง แล้วเราก็สามารถเสียบเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์ได้ ใช่ครับ
แม่นแบตเบิดครับ
เอาแบบนั้นก็ได้ ระหว่างที่เราเติมแล้วก็ เติมได้ ถ้าเราจะเติมแล้วก็ปิด
ฝรั่งค่ะ
แต่ว่าก็คือแต่ก่อน
ใช้แรงงานคนในการแบกถังฉีดค่ะ ทีนี้เราก็เพื่อลดแรงงานคนในการทำงานค่ะ
ทดสอบได้ไหม แบตเตอรี่เบิร์ดป่ะ เพราะว่าจากประสิทธิภาพก็คือ
ที่
จากก้านตาลค่ะแต่ว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการที่เราเอาตัวชีพจรนี้ค่ะเราสามารถ
ได้แต่ว่า
ทำให้ดูมากค่ะเพราะว่าจะตับคนแก่ถ้าสมมติว่าเราจะทำให้
แล้ว
สามารถ
เลือใส่ลงไปก่อนหายได้
ต้นหรือใบ
ถ้ามีสิ่งกีดขวางมันจะดังเตือนครับผมจำนี้
เอ้าแล้วอันนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันเป็น
ไม่ได้สายยังไม่ได้ได้เนี่ย
มันปรับความสูงได้ครับ ปรับไม้เท้าได้ครับ
ต้องรัดยึดติดกับไม้เท้าแล้วก็ อ๋อเส้น
มาที่เส้นแทน
ประเภทที่หนึ่ง
ถ้าลูกใหญ่กว่าขายนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ประเภทที่หนึ่ง
ประเภทที่หนึ่ง
ลูกอธิบายให้ลองฟัง
เครื่องนับแบบนี้ครับแล้วก็มันจะตั้งไว้แล้วก็ เวลาเรา ดันพื้นครับแบบนี้ครับใช่
ใกล้ๆเอง หมายเข้ากล่องที่เราที่โทรศัพท์เรา ออกมาเนี่ยออนโฟ ฮะ ที่หลังติดดีๆนะ
ประตูอัตโนมัติ
บอร์ดแล้วก็สแกนลายนิ้วมือค่ะเพื่อเปิดประตูค่ะ
ทีนี้สมมติว่าถ้าทีนี้สแกน ปุ๊บแล้วประตูเปิดยังไงก็เซ็นเซอร์เปิดเลย
มันก็จะเป็น solenoid
ตัวล็อกตรงนี้จะเปิด
แล้วรถจะต้องโซ่ตายก่อน
ประมาณที่7
ต้องศึกษาด้วยวัน
ใจกล่องถึงอาจารย์ครับเชิญเลยครับ
นี้ แล้วยังไงนี่
ไม่ครับอันนี้ไว้ที่จับครับ
อ๋อบีบอย่างนี้เหรอ อ๋อ โทษ ปึ้งนี่แล้วก็ ใช่ไหม ตัวนี้คือตัวกด
ตัวนี้
ที่มีปลั๊กไฟอยู่อันนี้
จะเข้ามาตามตะข่ายรางที่มีไฟ
พัดลมไหม
ด้านในครับ
ในนั้นมีพัดลมไหม
มีด้านใน
อยู่ด้านนี้พัดลมด้านนู้น เสาไฟฟ้าเคลื่อนที่
มา7 ชั่วโมงเพื่อให้มันมีแบตเตอรี่12 โวลต์แล้วเราก็จะมาแปลงไฟให้เป็น220 โวลต์ค่ะ มันสามารถใช้ได้กับได้ค่ะ ถ้าไฟมันไม่พอมันจะดับ
ใส่หลอด ท่านคุณจะไปเปลี่ยนชื่อแล้ว ความมูล ใส่คำว่า
เดี๋ยวผมส่งให้ดู
ภาษากลาง ภาษากลางลูกโพชัยนะคะ ลูกโพชัยค่ะลูกหนึ่ง
แต่ละ คล้ายๆบ่อเกิดบ่อซึม
น้ำมันก็จะใสปิ้งเลย
ครับ ใสพวกนี้ก็จะจับ มันตรงนี้มันเต็มเลยเราต้องมาเปิดดูตลอดใช่ไหมนี่ตรงนี้นี่
ระบบความปลอดภัยครับ อยู่ทงหน้าครับหาเขาจะไปลักไก่
อันนี้จะเป็นพวกแบบระบบการขโมยครับแล้วเป็นต้องเสียงพวกไอ้สัญญาณเตือนเนี่ยครับ
โจรเราก็กดปุ๊บเป็นการเตือนโจรว่าเห็นคุณแล้วนะ
ครับ
โจรกับข้าวแลนหนี
แสดงว่าที่นี่นี่ ทั้งระบบไฟใช่ไหมมีอะไรอีก
มีแบบเสียงพูดอะไรก็จะเป็นแบบ คำสั่งเสียงข้างใน
กลุ่มนี้แบบ
อ๋อ แล้วเราก็ถือ รถ
ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนเนาะปุ๊บแล้วก็น้ำก็ปล่อยไปตามนั้นโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้ทีนี้ลองจะถามว่าสมมติว่าไอ้ตรงนี้
แสง
ของแผนกอะไร ได้เรียนรู้ก็
อันนี้ทำอะไรลูก รุ่นสูบน้ำพลังแสงอาทิตย์
ต้นนี้จะเอาไว้ลอย
หมายความว่า
ตัวนี้ แล้วมัน
สูบน้ำใช้ปั๊มตัวนี้ครับแล้วก็ลดน้ำได้ด้วยครับ
อ๋อสูบน้ำออกอันนี้เก็บมาเป็นพลังงานแล้วก็แล้วแบตก็จะหมด
ไม่หมดครับเพราะว่าตัว
อ๋อทุก30 นาที 30 นาทีพักควบคุมด้วยได้ไหม เอาลงเผื่อ